สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดชุดใหม่แล้วก็เหล็กตัวใหม่มาแนะนำให้กับเพื่อนๆชุดนี้ขึ้นรูปมาจากเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ครับมานะครับนานแล้วที่ไม่ได้ทำนะครับยอมรับว่าที่ไม่อยากทำคือเหล็กมาราคามันแพงครับ เหล็กราคามันแพงแล้วมันได้กำไรน้อยน้อยจริงๆนะครับบวกกับค่าช่างดูค่าฝีมือครับ ดูความสวยครับ ค่าฝีมือช่างนะครับ แพงมากนะครับกว่าจะจบมาอย่างนี้แต่น้าตียอมเจ็บครับยอมเจ็บเพื่อให้งานมันจบอ่ะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจว่าการจบงานแต่ละเคสไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ช่างที่อยู่บนโลก โลกมนุษย์โลกนี้ครับ ถ้าทำแล้วถ้ามันจบ แล้วเจ็บตัวน้อยที่สุดหรือเจ็บไม่มาก ต้องยอมครับต้องยอมทำนะครับ มามาดูครับเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ของโบเลอร์ครับนำเข้ามาโดยบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัด ขนาดหนาห้ามิลอ่าห้ามิลด้วยนะครับ สี่มิลนี่ก็แพงแล้วนะครับนี่ห้ามิลครับ มาดูครับราคาพร้อมซองไข่เด็กครับ ราคาพร้อมซองไข่เด็ก สามพัน บาทพร้อมส่งคือโคตรถูกมากแล้วนะครับ สามพัน บาทพร้อมส่งเท่ากับเหล็ก Chipper Steel ไปเลยครับ นี่จำง่ายนะครับ ผมจะให้คือผมจะไม่ยิงเลเซอร์แต่ผมจะให้เพื่อนๆจำง่ายคือถ้าเป็นเหล็กสี่มิลจะเป็นเหล็ก เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับคือผมจะซื้อ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ เฉพาะสี่มิลมา ส่วนห้ามิลเนี่ยผมก็จะพยายามให้เป็น เอ็น หกเก้าห้า คือยอมแพงไปเลย นะยอมยอมเสียแพงไปเลยแล้วส่วน Chipper Steel เนี่ย Chipper Steel เนี่ย จะมีขนาดเดียวนะครับถ้าเป็นงานเย็นจะมีขนาดเดียวคือ หกจุดห้า มิล หกจุดห้า มิลขึ้นไปจนถึงแปดมิลนะครับ ผมมีอยู่แค่สองขนาดครับ หกจุดห้า มิล เจ็ด มิล แปด มิลอยู่ในเกณฑ์นี้ครับเพราะ หกจุดห้า กับเจ็ดเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะผมเลยนับเป็นขนาดเดียวนะส่วนแปดมิลจะมีอยู่อีกไซส์หนึ่งซึ่งเป็นเหล็กที่ผมเก็บไว้แปดมิลเนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้เอาออกมาทำนะ chipper แปดมิลนะแต่ผมมีอยู่นะครับ ผมเอาไว้ทำมีดแข่ง นะอย่างอย่างตัวนี้ครับ เอ็น หกเก้าห้า หนาห้ามิล งานมันเหมือนกัน <laughs> กลัวเพื่อนสับสนเลยพูดยาวไปหน่อย อ้าวความยาวอยู่ที่ เก้า จุดหนึ่ง นิ้ว เก้าจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนาห้ามิลด้ามจับไม้มะค่าใส่หมุดอยู่ทั้งหมดสองจุด safeguard ทองเหลือง มาในสไตล์ทรงใหม่ด้วยด้ามก็ทำดีไซน์ใหม่เห็นไหมครับ ดีไซน์ด้ามใหม่เว้าตรงนี้น้อยลงมา และตรงนี้จะนูนเล็กๆเวลาจับเนี่ยมันเข้าอุ้งมือ เข้าอุ้งมือด้านในนะครับพอดีเป๊ะเลยแล้วก็ท้ายด้ามเนี่ยล็อกเห็นไหมครับ ท้ายด้ามจะงอนกว่าเดิม เนี่ยล็อกเลย เป๊ะเลยนะครับ ขนาดเท่ากันทุกเล่มครับ ด้ามก็จะเป็นลายประมาณนี้ครับไม้มะค่านะครับ เนี่ย ลายจะประมาณนี้โทนจะประมาณนี้ ที่ใช้ไม้มะค่านี่เรายอมรับว่าลายมันไม่ค่อยสวยแต่ที่เราใช้คือมันเป็นไม้บ้านเก่ามันไม่ยืดไม่หด ไม่ยืดไม่หดแล้วมันมีความแข็งแรงของมันเนี่ยตอกหมุดเนี่ยไม่มีแตกนะครับ ตอกหมุดเนี่ยย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปเนี่ยค้อนปอนอยู่ด้านหลังย้ำเข้าไปไม่มีแตกเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นไม้พยุงที่อายุ สามสี่ ปีที่แห้งแล้วเนี่ยมันยังไม่เซ็ตตัวนะครับมันมีหดยังไงก็หดหดปุ๊บเนี่ยหมุดโผล่ หมุดตัวนี้โผล่นะครับ อ่ะเล่มที่สองก็ขนาดเท่ากันเนี่ยให้ดูเฉพาะด้าม เหมือนกันนะครับด้ามนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เล่มที่สาม เล่มที่สี่ อ่าเล่มนี้จะมี two-tone สีออก อ่าสว่างกับสีโทนมืด two-tone เล่มที่ห้า นี่ก็ two-tone นี่ครับนี่ครับ two-tone นะครับ ความแปลกของไม้มะค่าจะมีอยู่อย่างนึงนะครับไม้บ้านเก่าเพื่อนๆดูลายตรงนี้ครับ ลายสีดำๆตรงนี้นะครับ มันมันเหมือนรอยแตก แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ มันเป็นลายไม้นี่คือความแปลกของไม้มะค่าแปลกอยู่อย่างหนึ่ง สีมันแปลกๆเนี่ยเห็นไหมครับเล่มนี้ ตรงนี้สีมันเหมือนรอยแตกแต่ไม่ใช่สีมันแปลกๆ นะ <laughs> ครับ สามพัน บาทได้ซองไข่เด็กแบบนี้เลยนะครับสวยงาม ปกติซองไข่เด็ก ถ้าเป็น อ่าถ้าเป็นสีดำด้านนะครับ ทางผมและทางค่ายอื่นนะครับ ที่ทำอยู่นะครับสเปคใบเก้านิ้วนะครับเก้านิ้วถึงสิบนิ้วนะครับ ถ้าเป็นสีดำด้านอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเฉพาะซองนะครับ แต่ถ้าเป็นลายเคปล่าเนี่ยเพิ่มอีกสองร้อยบาทค่ายไหนก็เพิ่มนะครับค่ายไหนก็เพิ่มเพิ่มอีกสองร้อยเฉพาะซองเนี่ย ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทไปแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาทไปแล้วแต่นี่เพื่อนๆได้ เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า อ่า ได้เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับแล้วก็สวยๆงานฝีมือปราณีตแบบนี้ เนี่ยเป๊ะแบบนี้ ในราคา สามพัน บาทถ้าพูดง่ายๆก็มีด สองพัน ฝัก หนึ่งพัน อ้าว แต่มันขายแยกไม่ได้นะครับคือมันขายแยกไม่ได้ ถ้าขายแยกเนี่ย สองพัน ตรงนี้เนี่ยผมขาดทุนไปแล้ว เนี่ย นี่ สองพัน คือขาดทุนไปแล้วนะครับ คือขาดทุนไปแล้ว อ่ะ เฉพาะค่ามือช่างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเบ็ดเสร็จจบอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เฉพาะมือช่าง เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วค่าเหล็ก ค่าเหล็กประมาณ มันต้องไปหารเครื่องคิดเลขนะครับ ค่าเหล็กนะครับเหล็กอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมันทำได้ สิบสี่เล่ม นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาททำได้สิบสี่เล่ม อ้าวคิดดู อ้าวคิดดูนะครับ ตกเล่มละหนึ่ง หนึ่งพันบาทหรือเปล่าอ่าหนึ่งพันบาท ค่าแรง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็น สองพันเจ็ดร้อย ค่าซองขายเด็กไม่ต้องพูดครับ เบ็ดเสร็จแล้วชุดนี้ อืมจะว่ากำไรเท่าไหร่เนี่ย หลักสิบ <laughs> นะครับกำไรหลักสิบแต่ทำเพื่อเอาใจเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่ง เพื่ออยากให้มีฐานผู้ติดตามช่อง YouTube มากๆขึ้นนะครับนะ เอา ลองดูสู้ๆกันไปนะครับ ฝากติดตามช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรด้วยนะครับสู้ๆกันไปครับฝากช่องใหม่ด้วยนะครับช่องใหม่นะที่เพื่อนๆเห็นโลโก้เดิมโลโก้เดิมช่องเดิมอะไรเงี้ย ไม่ใช่ช่องเดิมนะครับผมทำขึ้นมาใหม่นะครับช่องเดิมไม่อยู่แล้วนะครับ ช่องเดิมไปไปแล้วนะครับช่องเดิมไปแล้ว เออ ช่องเดิมไปแล้วช่องเดิมไม่อยู่แล้วนะ ทีนี้เป็นช่องใหม่นะครับดูดูผู้ติดตามครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนนะ ผู้ติดตามหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนก็จำเป็นต้องเอาตัวนี้แหละครับมาเป็นตัวชูโรงนะ มาเป็นตัวชูโรงแล้วก็เพื่อให้เพื่อนๆกลับมาติดตามกันใหม่นะครับอ้าว ใครสนใจนะครับค่ายอื่นก็คงไม่ได้ราคานี้แหละครับ ทักมาครับ สามพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ